ตัวนี้ไปดูที่ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนกันดีกว่าเดี๋ยวฉันต้องก้มอ่านเลยตั๊กแตน
อะไรนะ
ตั๊กแตน
ปาทังก้าโมจีน
ชื่อเขาเหรอฮะ
ชื่อเลยค่ะเป็นสัตว์ที่เอามาเลี้ยงแล้วขายได้ราคามากๆในช่วงนี้ขายไข่ก็ได้ขายเป็นตัวก็ได้เช่นเดียวกัน
อุ้ยอุ้ยซ้อนสามเลยเหรอ
อันนี้เขาผสมพันธุ์กันอยู่
โอ้
พอเขาผสมพันธุ์ปุ๊บเราได้ไข่เราเอาไข่ไปขายก็ได้
โอ้ ค่ะ
หรือว่าถ้าเขาโตเต็มวัยเราเอาตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปขายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
อันนี้อะไรอันนี้ไข่เหรอ
ใช่ไข่มันจะเป็นยาวๆเรียวๆอ่ะ
กินได้ไหม
เราต้องหากระบะทรายเอาไว้ให้
อุ้ย เอาตั๊กแตนเขาไม่ได้เอาไปทอดหรอ
เฮ้ยมันคือปลาทังก้าที่เราเห็นที่ตลาดไหม ที่เขาทอดอ่ะ
อันน่าจะใช่คืออาจจะคงเป็นตั๊กแตนแต่ว่าชื่อสายพันธุ์เขาอ่ะน่าจะเป็น
อ๋
อ๋อมีปลีก
ปาตังก้าโม
อ
ย่อยลงไปอีก
จีน
อืม
อยู่ที่อุไรฟาร์มคุณผู้ชมฟาร์มจิ้งหรีดกับตั๊กแตนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ขายทั้งไข่คุณผู้ชมที่ไข่ที่ไอหลอดๆที่คุณเห็นเมื่อกี้
ค่ะ
โลละหมื่น
ฮะ
หา
โลละหมื่นเลยเหรอ
โลละหมื่น
อุยตายแล้ว
เอาไว้ให้เกษตรกรเอาไปเพาะต่ออีกทีนึงคือ
อ
โอ
พวงนึง
ืม
้
มันก็ได้หลายตัวไง คือตั๊กแตนเนี่ยเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะคะหลายคนชอบเอามารับประทานกันมีความต้องการในตลาดเยอะก็เลยเกิดอาชีพเพาะตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนขายใช้เวลา 60 วันก็โตแล้วค่ะเลี้ยงไม่ยากเอาหญ้าให้เขากินหญ้าเนเปียหญ้าหวานใบข้าวโพดให้ก็ได้ให้วันละ3เวลานะคะไม่ต้องให้น้ำทีนี้พอให้เขาไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะฟักเป็นตัวเข้าสู่ช่วงโตเต็มวัย 30 วันโตเต็มวัยปุ๊บเขาจะลอกคราบออกมาแล้วเขาก็เข้าสู่ช่วงผสมพันธุ์ค่ะพอผสมพันธุ์ปุ๊บเราต้องหากระบะทรายมาวางนะเพราะเขาจะไปไข่ในทรายตรงนั้น
อืม อารมณ์เหมือนทรายแมวไหมเนี่ย
ต้องแยกกันทรายแมวกินไม่ได้
<laughs> เออ ค่ะ
ต้องแยกกันและไอ้ไข่อันเนี้ยค่ะพอเก็บขายอะโลละหมื่นนะคุณผู้ชม
กิโลละหมื่นเลยเหรอ
เหรอ
ขายเป็นตัวก็ได้คือถ้าเขาโตเต็มวัยสักประมาณ60
อ๋อเขา
วันนะ
เออ
ขายเป็นตัวก็อยู่ที่กิโลละ400ถึง450 บาท
เขาไม่ได้ขายเพื่อไปกินเนาะขายเพื่อไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่ออย่างนี้เนาะ
ใช่คือเจ้าของฟาร์มอ่ะเขาจบวิศวะนะเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำฟาร์มตั๊กแตนเลยแต่ว่าพอจบวิศวะเป็นผู้รับเหมามันจะมีช่วงหนึ่งโควิดที่เขาห้ามก่อสร้างอ่ะ
ค่ะ เออ
ใช่
เขาก็เลยกลับบ้านแล้วก็กลับมามองหาอาชีพใหม่ๆทำตอนแรกก็เลี้ยงจิ้งหรีดก่อนเลี้ยงไปสักพักหนึ่งไอ้ไปเจอตั๊กแตน ปลาทางหมายเขาใหม่ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนทางออนไลน์ก็เลยสั่งมาเลี้ยงก่อนค่ะทดลองเลี้ยงแล้วหลังจากนั้นมีคนติดต่อขอซื้อก็เลยขายเป็นจริงเป็นจังเลยให้กับคนที่สนใจ
ค่ะ อืม อุ้ยโลละหมื่น
อืม
โลละหมื่นนะคุณผู้ชมว่าไป
น่ะ โอ้
นี่ว่าไข่ปลาคาเวียร์นี่ไข่ตั๊กแตนปาตังก้าโม
แพงกว่าอีกนะ
อุ้ยแซลมอนถูกเลยอ่ะ
จีน เนาะ
เออ
เออ
โอ้โหสุดจริงๆนะ
ค่ะ
จับทางถูกมาก
เขาบอกว่าเลี้ยงไม่ยากใครสนใจก็ลองติดต่อได้นะคะอุไรฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
โอ้โหดิฉันชอบใจการผสมพันธุ์ซ้อนสามของเขามากเลย
ฮะ ซ้อนสามเลยรีบอ่ะรีบ
ค่ะ